ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้พี่น้อง วันพุธที่18ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก923 741ครับเลขล่างก็ออก37เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่กับพ่อช่างคมเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาพ่อโอวันพุธที่18ธันวาคม2567ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่3พี่น้อง ครับ6 7 8ครับเน้น3 7 3 8พี่น้อง เข้าตรงๆเลยพี่น้องเด้อ ครับ37เข้าล่างตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไผโศกไผมานพ่อแต้มก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มานมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ครับบนล่างพี่น้อง ตัวเก่าเลยพี่น้อง ครับ2กับ3เน้นที่3พี่น้อง ครับชุดวินพี่น้อง ครับ789นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง27 28 29ครับหลัก3 37มาอีกแล้วพี่น้อง38 39นะครับ ครับเน้น38 39ได้พี่น้อง 38 39ครับส่วนเลข3ตัวน้ำพี่น้อง529 639นะครับ ครับเน้น639ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข่าคอยแตกปังๆอีกเนาะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็ได้เขียนไว้นะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มจะเบิ่งไว้นะพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือของแท้ๆนะพี่น้องนี่ ครับช่างคมนะครับ2กับ3 7 8 9นะพี่น้อง ครับเน้นที่3 38 39 529 639พี่น้อง ครับ เอาคอยปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม